คำพูดนั้นมันเป็นนายของคนที่พูด เมื่อพูดออกไปแล้วก็ต้องทำเหมือนดังคำพูด ให้การกระทำและความจริงใจเป็นเครื่องพิสูจน์ ว่าพูดแล้วทำทำแล้วก็ทำได้ดี
พูดจริงทำจริงและทำให้เห็นแล้วคนรุ่นใหม่เรียกง่ายใช้คล่องกรุงแก่นศักดิ์รักสุธีเบอร์เก้าไม่พูดมากแต่ลงมือทำเห็นทุกงานกรุงแก่นศักดิ์รักสุธีเบอร์เก้าเข้าใจและเข้าถึงพี่น้องจริงๆไม่เสแสร้งกรุงแก่นศักดิ์รักสุธีเบอร์เก้าผลงานที่ผ่านมารับส่งพี่น้องที่ติดโควิด สิบเก้า จากโรงพยาบาลสนามสู่บ้านอย่างปลอดภัยกรุงแก่นศักดิ์เบอร์เก้าน้ำท่วมกรอกถุงทรายช่วยพี่น้องกรุงแก่นศักดิ์เบอร์เก้างานเล็กงานน้อยช่วยพี่น้องทุกงานกรุง แก่นศักดิ์รักสุธีเบอร์เก้า
ไทยภูมิใจไทยฉันภูมิใจทำภูมิใจไทยภูมิใจที่ได้ทำดังคำพูดทุกคำพูดแล้วก็ทำได้
เบอร์เก้าคนรุ่นใหม่เรียกง่ายใช้คล่องพูดแล้วทำแก่นศักดิ์รักสุธีเบอร์เก้าเบอร์เก้าเบอร์เก้า
ดีแล้วก็ภูมิใจ ภูมิใจไทย